สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลือกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยู
กลับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงกับผมกายบรินทร์อีกครั้งครับ เมื่อ INTV หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ รวมทั้งสหพันธ์เครือข่ายสื่อทีวีดาวเทียมและวิทยุชุมชน เขาเรียกว่า3เสาหลัก มาบรรจบ พบรัก ก็เกิดขึ้นเป็น M-More Network เดี๋ยวนี้ M-More Network ไม่ได้ไปโดดเดี่ยวนะมีพลังนะมี backup นะไม่ใช่ตั้งขึ้นมาลอยๆอย่างน้อยหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ INTV จะเรียกว่าเป็นนายทุนก็ไม่ผิดอะ แล้วพูดภาษาชาวบ้านนะ จริงๆนะผมไม่ใช่พวกนักธุรกิจจ๋า เป็นผู้สนับสนุน support ทุกอย่าง บริษัท M-More Network จำกัด พร้อมสหพันธ์ เครือข่ายสื่อทีวีดาวเทียมและวิทยุชุมชน ทำไมถึงต้องมีทีวีดาวเทียม ทำไมถึงต้องมีวิทยุชุมชน มันหัวอกเดียวกันน่ะ เราสื่อด้วยกันจะไปแบ่งแยกแล้วมันต้องพึ่งพิงซึ่งกันและกันเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้ได้ดีแล้วลืมเพื่อน มันไม่ได้ อันไหนพอเสริมเติมเต็มให้กันได้มันต้องเสริมเติมเต็ม ไม่ใช่โอ้เราจะไปเอาเขา เขาก็จะตายอยู่แล้ว เราจะไปจ้องหาประโยชน์หาเศษหาเลยจากเขาเพื่อมาสร้าง ประโยชน์ให้กับตัวเองไอ้แบบนี้ผมไม่เอาหรอก เลิกทำ มันต้องวินวินตามเหตุตามผล การทำงานต้องเป็นแบบนี้ ไม่ใช่สมองคำนวณแต่ตัวเลขอย่างเดียว ไม่มีเหตุผลตามเหตุตามผลเลยไม่มีการลงทุนไม่มีอะไรเลยอย่างนี้จะไปเอาเขาอย่างเดียวอย่างนี้โอ้ย เลิกแบบนี้เลิกไม่มีในแนวทาง ของกายผลิตอยู่แล้ว นี่ไงที่ผมบอกว่าต้นทุนมีผมได้มีมาก คิดเป็นเงินเยอะมากเลยนะ ถึงกล้ามาลงทุนตรงนี้ไง ฉะนั้นเมื่อเช่นนี้ M-More Network คราวนี้มีสำนักงานแล้ว ตั้งอยู่บน INTV เลย เอามีปัญหาอะไรไหม เพราะบางคนเขาเรียกผู้ให้การสนับสนุนเป็นคนคนเดียวกันน่ะ ความคิดความอ่านสอดคล้องเป็นแมสมีคณะทำงานเรียบร้อย สถานที่ติดต่อสะดวกสบาย หุ้นส่วนก็ กลุ่มเดียว เห็นไหม ฉะนั้น เอมอเน็ตเวิร์คคือเป็นบริษัท เป็นศูนย์ center เลย โดยที่สหพันธ์เครือข่ายเนี่ยนะ สหพันธ์นะ ไม่ใช่สมาพันธ์สหพันธ์เครือข่ายทีวีดาวเทียมและวิทยุชุมชน จดถูกต้องตามกฎหมาย เดี๋ยววันหลังจะ เอาวัตถุประสงค์ที่ผมเพิ่มเติมไปเลย ที่จริงมันก็จดหลายข้อแล้ว แต่ผมเพิ่มเติมไฮไลท์สุดๆที่คนอื่นไม่กล้าเพิ่มแบบนี้ แต่เป้าหมายเราต้องการทำแบบนี้ไง อย่างที่บอกอะ อาชีพผมมันทำสื่อมาทั้งชีวิต50 กว่าปีแล้ว แต่ดูเหมือน35เห็นไหมเพราะว่าหนึ่งไม่คดโกงทรยศใครไม่เครียดเรื่องแบบนี้มันก็เลยดูหน้าอ่อนกว่าตัวเองไปสักนิดหน่อยชมสักนิดหนึ่ง ฉะนั้นเส้นทางวิถีชีวิต เมื่อเรามีความพร้อม อยู่ในที่เดียวกันเลยคนมาติดต่อมาสะดวกสบายเปิดกว้าง ทีมงาน คอยดูแลอย่างใกล้ชิดติดขอบเวที เราก็ต้องสร้างเป้าหมายไง เห็นไหมนี่คือเป้าหมายเลยนะ มีการผนึกกำลัง สื่อทีวีดาวเทียม สื่อวิทยุชุมชน เคเบิลทีวีหนังสือพิมพ์ เพื่อสร้างนวัตกรรมการตลาดแนวใหม่ มุ่งสู่ความมั่นคงร่วมกัน ทุกมิติ บางคนบอกเอ้ย ผมพูดอย่างนี้มันจะเป็นไปได้แล้ว ขนาดผมบินเดี่ยวๆผมยังเป็นไปได้เลย ที่ผ่านมานะ ผมทำงานแบบฉายเดี่ยวนะไม่มีนายทุนสนับสนุนผมยังสร้างได้ขนาดนี้ และนับภาษาอะไรคือเรียกว่ากองบัญชาการรบผมพร้อมขนาดนี้นะ จะสร้างให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ มันไม่ได้ยากอะไร เมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง บอกแล้วมีแต่ความจริงใจและความคิดและการกระทำสามอย่างนี้เท่านั้นนะ ยังมาได้ขนาดนี้เลยนะธุรกิจผม 300-400 ล้านนะ จะบอกให้รวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จเลยมูลค่ามันอะเฉพาะตึกที่ดินเนี่ยปาไป100 กว่าล้านแล้ว มูลค่าธุรกิจอีก ไม่ใช่น้อยๆเลยพอสมควรสำหรับ คนหาเช้ากินค่ำอย่างผมเนี่ย เมื่อเราสร้างความสำเร็จที่จับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอัน ทำไมงานต่อไป ทำไมจะทำไม่ได้ ง่ายยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือ เพราะผมไม่ได้ไปรีบร้อนอะไรเนี่ยใช่ไหม ผมไม่ได้พวกตีกลองโอ้โหโรงตีกลองแล้วเดินไงต่อไปอ่ะ เพราะคนนะถ้าไม่แน่นจริงนะผมลงตีกลอง เอาเร็วเร็วเร็วเยอะเยอะเยอะเอาปริมาณเข้าว่าปุ๊บแบบนี้ไม่มีความแน่นเลย เดิน3 เดือน6 เดือนก็ล้าแล้วน้ำลายเหนียวแล้ว แล้วเดินต่อไปยังไงเมื่อไม่มีรายได้ support สนับสนุนทำธุรกิจไม่มีกำไรอ่ะ มันก็ไปไม่รอด เห็นไหม เพราะว่าการเดินก้าวแต่ละเดินของผมเนี่ยนะบางทีผมไม่ได้เน้นปริมาณอะไรมากมายเพราะมันไม่จำเป็นคิดดูแล้วกันนะ ผมเดียวๆผมยังเดินมาได้ถึงขนาดนี้ ดึงพันธมิตรเพราะตอนนี้ทีวีดาวเทียมที่คุยกันที่มาร่วมกันเพิ่งเริ่มนะผมยังไม่เริ่มเป็นทางการนี่เล่าให้ฟังก่อนเพราะผมไม่ลุกลี้ลุกลน เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวมาลงรายละเอียดลึกเลยบางท่านทุกท่านอาจจะสงสัยเอ้ยมันคุยไอ้แบบนี้มันโอเวอร์หรือเปล่าเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ